ก่อนปีใหม่นี้ ตกลงแล้วชิบะตอนนี้นะครับ ตกอยู่ในสภาวะ ไม่สามารถเข้าสู่ตลาดกระทิงได้ ข้อมูลวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทางกราฟด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ชิบะอินุได้รับอานิสงส์จากเหรียญ Ethereum นะครับ ซึ่งเป็นอัลกอริทึมของเหรียญ Ethereum เนี่ยก็มีเหรียญมีมหลายตัวนะ ไม่ว่าจะ Baby Doge นะครับ อย่างBaby Dogecoin นะครับ Dogecoin Jindo Inu นะครับ Alaska Inu อย่างเงี้ย ก็เป็นอัลกอริทึมที่เป็น Ethereum แท้นะครับ เพียว 100% พวกตัวอื่นๆ หรือเหรียญมีมอื่นๆ ก็อาจจะมีผสมบ้าง อย่าง Binance Smart Chain อย่าง Ethereum อันเนี้ยเป็นอัลกอริทึมนะครับของ Ethereum เลย 100% นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือข้อมูลของการวิเคราะห์วันนี้จะเป็นข้อมูลของกราฟ โดยเฉพาะเส้น EMA 200 นะครับ ในกราฟราย 4 ชั่วโมง บอกสัญลักษณ์นะครับว่าชิบะอินุณวันนี้นะครับที่ผมทำราคาอยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นแนวบวกนะครับณขณะนี้พูดโดยทั่วไปตอนนี้นะครับชิบะอินุก็มีแนวโน้มนะครับการเพิ่มขึ้นภายใน 72 ชั่วโมงเนี่ยมีประมาณ 35% นะครับส่งผลให้กราฟเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นตลาดกระทิงอย่างมากเลยนะครับหลายแท่งในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้ราคาก็ยังพุ่งนะครับไปประมาณ 0.04 ตัว 35 ดอลลาร์นะครับที่เป็นราคาต่ำสุด และดังนั้นการฟื้นตัวของตลาดกระทิงจึงส่งเสริมนะครับให้ผู้เข้ารายใหม่เข้ามาซื้อชิบะอินุนะครับฉะนั้นจะเห็นเลยว่ากราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับทางเทคนิคราคาเหรียญชิบะอินุตอนนี้ทะลุนะครับ EMA 200 วันในกราฟราย 4 ชั่วโมงในขณะนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับส่วนเรามาดู EMA 50 นะครับและ100 วันนะครับยังเพิ่มโอกาสในการ cross over ที่จะกลายเป็นตลาดกระทิงได้ มันก็อาจจะเป็นตลาดกระทิงได้นะครับ แนวรับที่สำคัญตอนนี้นะครับที่จะเป็นไปได้ดูตามข้อมูลของกราฟเนี่ยนะครับคือ 0.04 ตัว 45 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ 0.04 ตัว 455 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยยังไปถึงกระทั่ง bullish ได้อีกรอบหนึ่งนะครับและก็เขาก็คิดว่าน่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่าตลาดก็ยังคงไปต่อได้แต่ปัญหาก็คือว่าแนวรับเนี่ยนะครับก็น่าเป็นห่วงนะถ้าเกิดชิบะเนี่ยยังรักษาโมเมนตัมที่ 0.04 ตัว 35 ดอลลาร์ได้ นะครับ ก็ยังเป็นแนวรับที่ดี แต่ถ้าเกิดรักษาไม่ได้นะครับ อาจจะไปหลุดแนวรับอีกแล้ว คือ 0.04 ตัว 28 ดอลลาร์นะครับ ไปดูข้อมูลตามตัวเลขของ Binace เอานะครับ ว่าผมไม่ได้อัปเดตของ Bitazza นะ เพราะว่า Bitazza มีแค่กระดานเดียวนะครับ แต่ว่า Shiba Inu เนี่ยใน Worldwide เนี่ยมันมีหลายกระดานด้วยกันนะครับ ฉะนั้นตัวบ่งชี้ตอนนี้นะครับ เส้น RSI ที่ 66% ในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับ ปฏิเสธนะครับ เนื่องจากโซนซื้อมากเกินไปนะครับ ดังนั้นจึงสามารถตีกลับนะครับ เป็นราคาทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงได้นะครับ ระหว่าง MACD นะครับ และเส้นส่งสัญญาณในกราฟราย 4 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามเส้นยังรักษาแนวโน้มในทิศทางนะครับ ที่จะเป็นขาขึ้นได้นะครับ แต่อาจจะมีการพักตัวเป็นระยะระยะนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเข้าปีใหม่ เอาแหละนะครับ ตอนนี้เรามาดูกรอบของชิบะเราก็จะเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ชิบะก็มีน่าประทับใจหลายอย่างนะครับ เราก็พยายามที่จะ ทำราคาต่อไปนะครับ เราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าชิบะอินุเนี่ยในช่วงปีใหม่ ขอนะครับที่จะไม่ลงไปถึง กว่า 33 ประมาณ 33 มันนะครับ ขอให้รักษาราคาอยู่ตรงนี้ได้ ผมก็คงพอใจแล้วล่ะนะ แล้วก็หลังปีใหม่ก็ว่ากันนะครับ ถ้าเกิดมารักษาราคานี้อยู่ได้นะครับ แปลว่าหลังปีใหม่ อาจจะมีข่าวดีนะครับ อาจจะมีข่าวดีนะ แต่ข่าวดีอาจจะไม่ใช่มูลนะครับ แต่อาจจะเป็นการปรับราคาขึ้นอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมูลก็เป็นไปได้ ท่านผู้ชมเชื่ออย่างไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่าง 1 กับ 2 1 คือราคานะครับ จะตีกลับไปที่ 0.04 ตัว 55 ดอลลาร์ได้ ประมาณนี้ หรือว่าจะกลับไปนะครับที่มูล 0.03 ตัว นะครับ ที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์ ท่านคิดว่ายังไง ไปได้หรือเปล่า หรือไปได้แค่นี้ หรือว่าอาจจะ ไปไม่ได้เลย ก็ต้องว่ากัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับ ผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะมาโปรโมทวันนี้นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราชื่อเหรียญ Starnet นะครับ เหรียญนี้ มีมูลค่า 04 ตัวใกล้กับชิบะนะครับ ถือเป็นเหรียญต้นน้ำ มีจำนวนอุปทานประมาณ ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็มีอุปทานจำกัดเพราะว่ามันเป็นเหรียญ altcoin นะครับ Business Model อยู่เบื้องหลังก็จะเป็นพวก e-commerce พวก ช้อปปิ้งอะไรพวกนี้เหมือน Shopee นะครับ ก็มีในนั้นนะครับ มี AirDrop เรื่องของ Starnet ด้วยก็สามารถเข้าไปสะสมได้ตอนนี้นะครับนั้นเหรียญนี้ผมไม่ได้แนะนำนะครับว่าคุณจะสามารถลงทุน หรือว่าจะเชิญชวนให้คุณลงทุนนะครับ คุณลองเอาตามใจสมัครเอาละกันนะครับ ว่าคุณจะลงทุนหรือเปล่ากับเหรียญนี้นะ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ มันก็จะช่วยคุณนะในการลงทุนนะครับ แล้วก็การตัดสินใจของคุณว่าคุณต้องการ จะเพิ่มพอร์ตการลงทุนของคุณหรือเปล่านะครับเหรียญนี้ก็มีกลุ่มอยู่นะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าชิบะอินุนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ